หลังจากที่ ไหลไป ก็เงียบไปแล้วคนดู มันใช่เหรอเพื่อนแบบนี้มันใช่เหรอ โอ้โห มา free spin ยังไง ไม่ไม่เข้าเลยทีนี้
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now.
มาแล้วคนดูโอ้โห free spin มาตัดไอ้เชี่ยถ้า free spin ไม่มาก็เอ้ามาแล้วครับผมคนดู เอ้า สวยดีแบบนี้ ไอ้เชี่ยก็มาดีครับคนดูใครว่ามันไหล เอาดี Jack Frost Winter นะฮะ อ่าฮะ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว YouTube กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Jack Frost Winter นะครับผมก็มาดูกันนะครับผมทุนหนึ่งร้อยนะฮะอีกแล้วนะคนดูนะครับผมก็เป็นสายทุนน้อยอยู่แล้วนะครับผมส่วนใครที่ติดตามผมก็น่าจะรู้อยู่นะครับผม ว่าผมเล่นแค่ทุน หนึ่งร้อยบาทแล้วก็ห้าสิบนะคนดูนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคนดูนะฮะแต่ก็ปั้นมาจนแบบว่าแตกนะก็ดูท่านนะครับผมก็มารับชมกันต่อนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนี่ยสำหรับเกมนี้ แต่ว่า มันไหลโหดแปลกๆเว้ย อันนี้แค่หมุนเดียวนะท่านผู้ชมนะฮะ ไอ้เชี่ย เฮ้ย เอาดีๆก็ดู อือหือ อือหือคนดู เอาแล้วไง มาคูสิบเอ็ดนะ ไอ้เชี่ย โอ้โห เว้ย เว้ยคนดู โอ้โห ตึงเปี้ยไปดิคนดูทุกท่านนะฮะ อย่างเฟี้ยว เรื่อยๆนะครับผมคนดู ยาวๆกันไปนะครับผมบึมบัมซัมเบ้ไปทีละนิดทีละน้อยนะฮะ และแล้ว หลังจากที่ ไหลไป ก็เงียบไปแล้วคนดู มันใช่เหรอเพื่อนแบบนี้มันใช่เหรอ โอ้โห มา free spin ยังไง ไม่ไม่เข้าเลยทีนี้ มาแล้วคนดูโอ้โห free spin มาตัดไอ้เชี่ยถ้า free spin ไม่มาก็เอ้ามาแล้วครับผมคนดู เอ้า สวยดีแบบนี้ ไอ้เชี่ย ก็มาดีครับคนดูใครว่ามันไหล เอาดี Jack Frost Winter นะฮะ อ่าฮะ แม่ free game ยังกำ โคตรกำ สวย สวยเอาดิ คูณสองตัว สวยเอายังเอา ของจริง นานๆที่จะไหลนะฮะเอาบวกไปหนึ่งสปินนะครับท่านผู้ชม แล้วคูณแปดแล้วนะ เอา คูณมาคนดูคูณสิบครับผมช็อตนี้นะท่านผู้ชมนะครับผมคนดูสวยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ กำลงกำไรนะฮะมาแล้วนะฮะคนดูเก้าสิบหกบาทไอ้เชี่ยคิดว่าเก้าร้อย <laughs> ถ้าเบ็ดห้าบาทเบ็ดสิบบาทน่าจะได้อยู่ ตัวแพง แต่ว่าคูณสิบไปแล้วนะสำหรับ free game เดี๋ยวห้าฟรี คูณสิบนะฮะคนดูช็อตนี้นะครับผมก็ โว้ว free game เดียวรู้เรื่องกระเบื้องแตกนะครับผมวันนี้ก็ สองสามร้อยนะฮะกำไรดูทรงแล้วนะครับผม <laughs> โอ้โหแต่ก็ถือว่ายังแจกนะยังแจกอยู่นะคนดูแต่ก็ถือว่าดีเลย ดีกว่าไม่แจกเลยนะท่านผู้ชมนะครับผม เอาแล้วครับโบบะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ โบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรอย่างนี้นะครับผมเพื่อนๆนะฮะ เจ็ดสิบเก้าบาท ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะท่านผู้ชมนะครับผม เออส่วนใครที่ยังเรายังตามนะฮะลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยละกันนะครับผมเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะฮะวันนี้กำไรอยู่ที่หกร้อยบาทนะครับผมก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแค่หนึ่งร้อยบาทนะที่เราเอามานะครับก็ถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับผมวันนี้ก็ เลิกเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับสวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.